ผมกัณตพัฒน์ ดิลกวงศ์วัฒน์นะครับ ผมเองเป็นผู้หนึ่งที่สมัครเข้าร่วมโครงการ Orange 61 นะครับ ที่ทำให้หุ่นสวยไปมาลดีฟ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่า น้ำหนักเกินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็กะว่าจะลดสักประมาณ 10 โล อันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 7 นะครับ เป็นการรีวิวรอบแรกหรือสัปดาห์แรกนะครับ ผมเองก็ทาน Orange 61 ได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงแรก 7 วันแรกเนี่ยผมทาน Smoothie Delight ที่ช่วยในเรื่องของการล้างลำไส้ ช่วยให้ลำไส้สะอาดแล้วก็ขับถ่ายดีนะครับ เพื่อมีผลลัพธ์ในการที่จะดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ก็คือตัวเนี้ยนะครับ มันจะช่วยควบคุม อาการอยาก เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในร้านข้าวมันไก่นะครับว่ามีคนอยากกินข้าวมันไก่ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกอยากกินนะครับข้าวมันไก่ ก็เชื่อได้ว่ามันช่วยลดอาการอยากแล้วก็ปลอดภัยนะครับ มาตรฐานสูงมากๆ ก็ตัวนี้เนี่ยครับช่วยทำให้เราเองเนี่ยสามารถที่จะสลายไขมันหน้าท้อง 3 กิโลเนี่ยก็ทำให้เห็นผลลัพธ์ว่าท้องเราเนี่ยมันรู้สึกแฟบลง ถ้าเกิดว่าทานต่อเนื่องไปจนครบ 28 วันเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ผมเชื่อว่า 5-10 โลยังไงได้ชัวร์แน่นอน แต่ผมตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10 กิโลนะครับ ลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ ลองดูครับ